มีการบวชอีกสาม สามรูปนะ ผู้ใด จะเป็นเจ้าภาพ ร่วมกันร่วมมาโลด เอาแต่ผู้ละบาทขึ้นไป <laughs> บ่หลายดอก มีคนติดตามเท่าใดแท็กซี่สี่ล้านบ่เอาผู้ละบาทเด้อ <laughs> สี่ล้าน บ่เอาหลายเอาผู้ละบาท เป็นเจ้าภาพได้เบิดนั่นแหละ แต่ก่อนที่ พระพุทธเจ้าเฮาท่านได้อุบัติขึ้นมา เออคนเฮานี่ มีความ หวาดกลัว ย้าน ย้านทุกข์ย้านจน ย้านเจ็บย้านปวดย้านป่วยย้านพลัดพราก เออ แล้วก็ สุดท้ายคือย่านตาย แต่เลยไปหาสิ่งอื่นๆเป็นที่พึ่ง นอกจากความสามารถของตน ไปพึ่งต้นไม้กิ่งไม้งาไม้แก่นไม้ รากไม้ ไปพึ่งก้อนหินก้อนดิน ไปพึ่งเหล็กหลาต่างๆเป็นที่พึ่ง ไปพึ่งผีสางนางไม้เทวดาต่างๆ เออไปพึ่งกระดูกสัตว์แขวสัตว์หนังสัตว์ เออไปพึ่งเขาสัตว์ ต่างๆเพื่อสิให้ ทั้งหลายเหล่านั้นโดยความเข้าใจว่า รากไม้งาไม้แก่นไม้ เขาสัตว์ แขวสัตว์ หนังสัตว์ต่างๆสิมาป้องกันความเจ็บความปวดความป่วยความทุกข์ความยากความลำบาก เออป้องกันความบ่พลัดพราก ป้องกันความตายให้เจ้าของเอง นั่นแหละแต่ก่อนนั้นเฮา ถ้าพระพุทธเจ้าบ่อุบัติขึ้นมาพวกเฮาสิบ่ได้รู้ความจริงหยังเลยเด้นี่ แม้ขนาดนี้พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาแล้วเกิดขึ้นมาแล้ว สองพัน กว่าปีละ เออ คนก็ยังไปหาพึ่งสิ่งอื่นนอกจากความสามารถของเจ้าของเองอยู่ เออบ่มีการพิสูจน์ <coughs> นั่นแหละ จึงว่าธรรมะนี่ เป็นความจริงของทุกสิ่งทุกชีวิตทุกสรรพสัตว์เป็นความจริงของโลกเป็นความจริงของเบิดทุก ทุกอย่าง แล้วก็บ่แม่นว่าจะต้องมาจำกัดในคำว่าศาสนาพุทธเท่านั้นเด้ ศาสนาพุทธ ก็คือว่า มีพระพุทธเจ้าเป็นผู้เอาความจริงออกอันนี้ นำออกมาแสดงให้คนเปิดเผยความจริง ที่ถูกปิดบังมานานเปิดเผย ให้คนรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี่คือธรรมะ มีความเกิดเท่าใดมีความดับเท่านั้น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงย่อมมีเหตุและปัจจัยให้เป็นไป สัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้นมาด้วยตัณหาคือความอยากอุปทานคือความยึดของตัวเอง บ่ได้เกิดเพราะว่า หมู่เทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายเป็นผู้ดลบันดาลให้เกิด และสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มีมาได้มาหรือเสียไป ก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่มันมีเหตุว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดธรรมดาสิ่งนั้นดับเป็นธรรมดา บ่ได้เกิดจาก เทวะพรหมดลบันดาลบ่มีพระเจ้าบันดาล สมัยแต่เก่าก่อนนี่ศาสนาอื่นๆบ่ทันได้เกิดดอก คริสต์ก็บ่ทันได้เกิดอิสลามก็บ่ทันเกิดซิกข์ ก็บ่ทันได้เกิดบ่ทันได้มีศาสดาได้เกิดแต่ว่ามีผู้นำทางจิตวิญญาณตะกี้เออพวกนิครนครูทั้งหก เออและทุกคนทั้งหลายเหล่านั้นเข้าใจว่าพระพรหมเป็นผู้สร้างโลก พระเจ้าว่าท่านได้มีคำว่าชื่อว่าจังซี่นั่นนะ พระพรหมเป็นผู้สร้างโลก คนก็เลยบูชาหมายถึงกระทำตามบูชายัญบูชาพระพรหมเข้าใจว่าพระพรหมเป็นผู้สร้างโลก เออสร้างอาหารสร้างที่อยู่เออ สร้างโรคภัยไข้เจ็บและรักษาโรคภัยไข้เจ็บความเจ็บความปวดความป่วยเข้าใจว่าพระพรหมเป็นผู้สร้างให้เบิด ตะกี้บ่ทันได้มีมากเด้ เออ ถือว่าพรหมล่ะใหญ่ที่สุดแล้วพรหมเป็นผู้สร้างโลก นั่นแหละ คนก็เลยบูชาพรหมบูชายัญบัดนี้ ด้วยการ บูชาด้วยสัตว์ต่างๆนานามีแพะมีแกะมีม้าช้าง แม้กระทั่งว่าเอาคนไปบูชา เอา หญิงพรหมจรรย์ชายพรหมจรรย์มั่งไปหาบูชาเพื่อว่าหยังเพื่ออยากให้ พรหมอันนั้นแหละมาป้องกันความเจ็บความปวดความป่วยดลบันดาลให้มีโชคมีลาภดลบันดาลให้ร่ำรวยดลบันดาลให้เจ้าของมียศถาบรรดาศักดิ์และอำนาจ ตะกี้เป็นจั่งซั้นเบิด พระเจ้าบ่ทันมีดอกบ่ทันได้มีนิยม เออ พระพุทธเจ้า อุบัติขึ้นมาแล้วจึงนำความจริงนี่ทั้งหลาย ออกมาแสดงให้พวกเฮาฮู้ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นน่ะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติของมันเองบ่มีผู้ใดผู้หนึ่งดลบันดาล แต่สัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้นได้คือพวกเฮาน่ะสัตว์ก็ได้ว่าเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายเกิดจากจิตคือความคิดของเฮาเอง ถ้าเฮาไล่เลียบเรียงลงในกำเนิดโลกในอคัญญสูตรในการกำเนิดโลก เออเฮาสิปฏิปต่อสิ่งเหล่านี้ได้ว่าโลกมืดมีน้ำหุ้มอยู่ซื่อๆเออพวกจิตทั้งหลาย จิตที่มีประกายพรึกเป็นแสงสว่างของมันเอง เออ แม้นสิบ่มีรูปร่างกายหยาบตะกี้ก็คือความคิดของเฮานั่นแหละตัวจิต พุ่งไปจังว่าไปหากินงวนดินนั่นเกิดจากจิตเราเห็นบ่ล่ะ เออเกิดขึ้นเอาเองเพราะว่าตัวเองเด้เป็นผู้เป็นผู้อันสงสัยในสิ่งนั้นเกิดไปพิสูจน์เกิดไปติดใจนั่น นั่นแหละตะกี้เป็นแบบนั้น ไหลเข้ามาสู่จนถึงขั้นว่า พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วคนทุกมื้อนี้ก็ยังงมงายอยู่ ยังงมงายยังเข้าใจว่าเออหมู่นาคทั้งหลายครุฑทั้งหลาย เออ ผีสางนางไม้เทวดาทั้งหลายอินทร์พรหมทั้งหลาย เออดลบันดาลความสำเร็จประสบผลสำเร็จหรือว่าดลบันดาลให้ผู้นั้นเป็นโรคดลบันดาลผู้นี้หายโรคให้คนเจ็บให้คนปวดให้คนป่วยได้คนยังเข้าใจอยู่ในซุมื้อนี้ ขนาดศาสนาพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาแล้วผู้รู้ ผู้รู้ความจริงของสิ่งทั้งปวงนำมาแจกแจงปานใดก็บ่พากันศึกษา เออเพราะว่าหยังย้านกลัว กลัว ย้านเจ็บย้านปวดย้านป่วยย้านบ่มีย้านพลัดพรากเออ ย้านบ่เป็นเศรษฐีย้านบ่ได้ยศถาบรรดาศักดิ์และอำนาจเบิ่งดูนี่มันธรรมดาบ่ ก็ยังพากันไปหา ขอร้องอ้อนวอนบูชายัญ ก็บูชายัญคือเก่าล่ะแต่งพิธีสะเดาะเคราะห์แต่งแก้ความนั่นความนี้นะเอิ้นว่าบูชายัญคือเก่า บูชาเพื่อให้เกิดตัวเองนะประสบผลสำเร็จ ในความอยากได้หยังก็ตาม เออในความปรารถนาใดก็ตามนี่ ยังพากันบูชาอยู่คือเก่าอยู่ นั่นแหละที่พุทธเจ้าเพิ่นบอกว่า สิ่งที่พ่ายแพ้อ่อนแอมากที่สุดของคนทั้งหลายคือการบ่เข้าไปพิสูจน์ความจริงและหนีความสามารถของตน หนีจากความสามารถของตนทุกคนมีความสามารถ ทุกคนเบิดทุกคนเลย เพราะว่าบ่เข้าไปศึกษาธรรมะ ที่พระพุทธเจ้านำความจริงออกมา เออ ยัง ยังเกรงใจคนยังเกรงใจกันอยู่ได้ซุมื้อนี้ก็เลยมันธรรมดาเด้ เออในครอบครัวเดียวกันยังมีความเชื่อตั้งหลายอย่าง นะ สิภาษายังกับไทบ้านเบิดบ้านสิภาษายังกับทั้งประเทศและโลก นะนั่นแหละจึงบอกว่าพึ่งตนพึ่งธรรมนี่เพิ่นหันเข้ามาแล้ว อัตตหิอัตโนนาโถนี่ ตนเละเป็นที่พึ่งของตนตนมาเกิดเองตนมาเจ็บมาปวดมาป่วยเองการกระทำของตนได้พาเจ็บพาปวดพาป่วยพาทุกข์พายากพามี พาดีพาเป็นกับตะของเองเด้ เออจิตนี่บ่เคยตายเห็นปะ จิตดวงนี้บ่เคยตาย หมุนไปตามๆหมุนไปตามกิเลสเออกิเลสวัฏตัวนี้เออใน วัตถุกาม นั่นแหละวัตถุกาม คือบ้านรถเรือสิ่งของและบุคคลทั้งหลายเป็นจั่งซั้นแล้วก็กระทำตามในความอยากคืออารมณ์บาดนี้เนี่ย กิเลสกามเด้อบาดนี้วัตถุกามและกิเลสกามเหตุให้เกิดการกระทำบาดนี้ นะเป็นกรรมขึ้นมาแล้ว นั่นแหละคือว่ากิเลสกาม แล้วก็ในสุดท้ายแล้วก็มารับวิบาก วิบากนี่คือตอนนี้คือผลที่เฮารับมันอยู่ได้นี่ แต่ว่าผู้ใดอยากพ้นวิบากมันออกมาได้นะศึกษาธรรมะพุทธเจ้า เออพึ่งตนเองอย่าไปพึ่งสิ่งอื่นบ่มีผู้ใดมา มาอวยพรหรือว่าบันดาลสวรรค์ให้เฮาได้ดอก เราก็บ่มีผู้ใดสิมาเสก หรือบันดาลสาปแช่งให้เฮาตกนรกได้ดอกขึ้นอยู่กับการกระทำของเฮาเองต่างหาก นั่นแหละพุทธศาสนา หรือคำว่า พุทธะแปลว่ารู้ตื่นเบิกบานรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงรู้สิ้นสิ่งทั้งปวงได้แล้ว เออหรือเอิ้นว่าพุทธศาสนาคือทางเดินของผู้รู้ แต่ว่าธรรมะนี่บ่ได้ผูกขาดได้บัดนี้ว่า ชนชาติศาสนาใดๆสิปฏิบัติบ่ได้ทุกคนสามารถนำธรรมะ คำ นำธรรมะทั้งหลายเนี่ยเข้าไปฝึกหัดตัวเองได้ อย่างว่าถ้าบ่ศึกษา ในพุทธศาสนาสิบ่มีผู้ใดรู้เลย ทุกมื้อนี้มีแต่เทวานิยม เออก็ยังนิยมเพื่อเก่าล่ะ เข้าใจว่าพระเจ้าสร้างโลกตะกี้บ่มีคำว่าพระเจ้ามีแต่พระพรหม เออเข้าใจว่าพระเจ้าสร้างโลกนี่ศาสนาอื่นที่เขาว่า เออ เป็นเทวานิยมเป็นส่วนมากแม้คนที่เข้าใจว่าคนที่มีทะเบียนบ้านว่าพุทธศาสนาในทะเบียนบ้านเจ้าของเอง ก็ยังไปเป็นเทวนิยมอยู่เด้เออจึงไปหาบวงสรวงบูชาเจ้าแม่ตานุ่งตานี่ผีสางนางไม้เทวดาอินพรหมอยู่ บ่บ่ได้มีความลึกซึ้งอิหยังเข้าไปในคำสอนเพิ่นเลยเด้ เออถ้าผู้ใดยังข้องแวะเกาะเกี่ยวในงูเกาะเกี่ยวในนก นาคคุดคนท่านกุมพันทั้งหลาย พระอินทร์พระพรหมทั้งหลายว่าดลบันดาลนั่นนี่ให้นั่นนะยังบวงสรวงจังสั้นอยู่นั่นน่ะแม้นสิ ปากสิฮ้องว่าปรารถนานิพพานบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปนกันไปจังซี่มันบ่มีทางที่สิเข้าไปถึงโสดาบันได้ดอก โสดาบันบ่มีแน่จังซั่นเออพุทธธรรมสงฆ์อย่างเดียวล้วนๆเนื้อๆเลย บ่เกี่ยวกับสิ่งอื่นอีกนะ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นน่ะเออรู้แจ้งแล้วว่าบ่อาจสามารถดลบันดาลอิหยังให้ผู้ใดได้ นะ ถ้ามันดลบันดาลได้ เฮาก็ด่าอยู่นี่มันคือบ่ดลบันดาลเฮาหมุนไปเลยขาดไปเลยตายไปเลยป่วยไปเลยซั่น นี่ต่างหากนี่เด้อที่พยายามเว้าอย่าง ตรงไปตรงมาแข็งกล้าแข็งกระด้างเพื่อให้ทุกคนเห็นความจริง ความจริงว่านี่มันบ่สามารถเฮ็ดได้มันบ่แม่นมันบ่เป็นไปได้และมันบ่เป็นจริง เออนั่นแหละ จะอ่อนแอพ่ายแพ้แก่ตัวเองหลาย <coughs> จังว่าจะหนีความสามารถของตนไหมทุกคนมีความสามารถเสมอกัน คำว่าวิชาในพระพุทธศาสนา เป็นวิชาที่เข้าไปถึงความจริงเด้ ธรรมะจึงใหญ่สูงสุด พุทธเจ้าก็เอาความจริงออกมาโดยความเป็นจริงเด้พุทธเจ้าบ่ได้เฮ็ดนำไผ เออบ่มีเทวดาใดมาสอนให้พุทธเจ้าเป็นพุทธเจ้าเด้เพิ่นพิสูจน์ด้วยตัวเองของเพิ่นเองเด้เพิ่นใส่ความสามารถของเพิ่นเองเนี่ย นั่นแหละจังว่าเนติแบบอย่างของเฮาคือพุทธเจ้าเท่านั้น ผู้อื่นเว้านั่นได้ก็สร้างบ่สนใจอยู่แล้วนะ นี่เป็นแบบอย่าง ที่เฮาเอาอย่าง ที่เฮาเดินตามคือพุทธเจ้า นั่นแหละ ว่าทุกคนอยากรวยไปตั้งศาลข้อหม้อแค่แม่เอาหุ่นนั่นหุ่นนี่มาตั้งไว้เสียเงินตืมซ้ำได้ถูกจากบ่ล่ะ เออเสียเงินเติมตัวไปหาซื้อตุ๊กตาไปหาซื้อน้ำแดงไปหาซื้อ ดอกไม้ของหอมนั่นนั่นนี่นี่ตามเขาว่าจุดธูปจุดเทียนเท่านั้นเท่านี้ เออเดี๋ยวก็หาผ้าเขียวผ้าเหลืองผ้าแหล่ผ้าแดงไปผูกไปตามนั้นมันสิไปดลบันดาลอิหยังให้ได้ตัวเองสร้างบ้านเราเองก็หาเงินซื้อเสาเฮือนเราเองซื้อปูนเราเองจ้างผู้อื่นคนได้มาเฮ็ดให้นี่แหม คือบ่เบิ่งแน่ ตัวเองได้เป็นหาเป็นผู้หาเอง ทำหน้าเองก็กินเองเด้ เกี่ยวเอาเองตีเอาเองไปสีมากินเอาเองเด้พระเจ้ามันสิมีมาตรทางใดเทวดาอินทร์พรหมทางใดมันจะมาดลบันดาลยังไผใดเออพญานาคพญาครุฑหังแล้ว เดรัจฉานทั้งหลายเหล่านั้นน่ะหังแล้วเดี๋ยว เออสิภาษาอีหยังแต่เทวดาพระอินทร์พระพรหมยังเฮ็ดบ่ได้ เออนั่นแหละขอให้เฮามีความดีสักอย่างเถอะ มีความบริสุทธิ์ใจ ในการที่ ที่สร้างคุณงามความดีต่อโลกเถอะ ต่อคนต่อสัตว์นั่นแหละ บ่เอิ้นมันก็มาพระอินทร์พระพรหมนั่นน่ะเออ บ่เอิ้นเขาก็มาเอาเองดอกเพราะว่านี่มันเป็นหยังบางนี่มันมีความสงบเย็นภายในใจบุคคลผู้นี้ทำเพื่อผู้อื่นเนี่ย คือพวกเฮานั่นแหละเริ่มต้นแรกคำว่าทำเพื่อผู้อื่นน่ะ เริ่มจากว่าเราจะไม่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์นี่ไม่เรียกว่าทำเพื่อผู้อื่นไหม เนี่ยด้วยความบริสุทธิ์บริสุทธิ์เข้าไปในนี่ไหม เออตัวนี้ได้ความสว่างเกิดขึ้น สว่างในใจเฮานี่แหละ เออไปทางใดเฮาก็บ่คับแคบเด้เฮาบ่ได้ตีบตันเฮาบ่ได้ย้านผู้ใดมาตีมาฆ่าเฮาเด้ เพราะว่าเฮาบริสุทธิ์หม้องนี้จักว่าล่ะบริสุทธิ์ว่าบ่มีความคิดเลยนี่สิไปทำลายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตทรัพย์สินทั้งคนและสัตว์นี่แหม หม้องมันแจ้งหม้องมันสว่างนะ นั่นแหละจังว่า ทุกอย่างมันขึ้นจากเฮาเด้มันบ่ได้ขึ้นจากสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์อันที่ว่าเด้คำว่าศักดิ์สิทธิ์แปลว่าสำเร็จเด้มันบ่ได้มีดอกอันสิ่งผู้อื่นมาดลบันดาลนั่นนี่ให้ <coughs> คิดเบิ่งดีๆแต่ละคนขอมานี่ขอพอแห้งแล้วขอผีสางนางไม้เทวดาอินทร์พรหม เออเขาเลยเอิ้นพวกศาสนาเทวนิยมอาศัยผู้อื่นพึ่งผู้อื่นบ่ได้พึ่งตนเองเลย เออ บัดนี้ศาสนาใดชาติใดชนชาติใดบุคคลใดก็สร้างถ้าเขามาพึ่ง คำสอนของพุทธเจ้านี่เพื่อให้เข้าถึงความจริงคือเข้าถึงธรรมะเด้คำว่าเข้าถึงความจริง เออแล้วก็สามารถหนีพ้นจากความเกิดหนีพ้นจากความตายได้ เออวิชาในพุทธศาสนานี่เป็นวิชาพิสูจน์ความจริง เออพิสูจน์ความจริงจากสิ่งทั้งปวงที่ตัวเองกำลังหลงกำลังงมงายอยู่นั่นเองแต่ว่าบ่รู้ว่าหลงบ่รู้ว่างมงาย เออนั่นแหละความกลัว เออความกลัว กลัวผีสางนางไม้เทวดามาดลบันดาลให้เจ็บไข้ได้ป่วยให้พลัดพรากให้ตายเบิ่งดูนั่น เออมันบ่มีมันสิดลบันดาลไผ กรรมของเขาเขาก็ไปเป็นผีแบบนั้นเป็น นางไม้เป็นเทวดาเป็นนั่นเป็นนี่คือการกระทำของเขาเองที่เฮ็ดให้เขาเป็นไปบ่มีผู้ใดสาปให้เขาเป็น และบ่มีผู้ใดดลบันดาลหรืออวยพรให้เขาเป็น นั่นแหละ จึงบอกว่าอย่าหนีจากความสามารถของเจ้าของเองหัดเป็นคนจิตใจกล้าหาญเด็ดเดี่ยวฝึกตนฝึกอยู่กับตนตัว เออเอาลมหายใจนั่นแหละเป็นเครื่องฝึกแห่งตนนี่วิชาพุทธศาสนา เพื่อสิบ่ให้คิดมากเพื่อสิบ่ให้ฟุ้งซ่านเพื่อสิบ่ให้คิดว่าผีอยู่หั่นผีอยู่นี่เฮ็ดจังซั่นจังซี่ผีสิมาหักคอ เออเฮ็ดตามนั้นเฮ็ดตามนี่นี่ ขนาดศาสนาจนว่าฮอด ฮอดหม่องสิเสื่อมพอแห้งแล้วคนก็ยังงมอยู่ ขนาดนั้นเดี๋ยวว่าธรรมดาเด้ นั่นแหละ ยังไปหาอันนั้นอันนี้บวงสรวงนั่นบวงสรวงนี่อยู่ เออนั่นแหละ งูนิยมนกนิยม เออเทวนิยมเอออันนั้น เทวะหรือทเวนแปลว่าสองพวกอัตภาพที่สอง เออเขาก็บ่ต่างจากเฮาดอก เออเขาหังบ่มีร่างกายหยาบซื่อๆหรือเอาจากอัตภาพที่สองอันเป็นอัตภาพพวกเปรต หนักกว่าเฮาอีกเด้นั่นน่ะ นรกหมู่นี่อัตภาพที่สองของนรกนี่ลองเบิ่งไหมอัตภาพที่สองของหมู่เทวดาเออก็มีความรู้สึกคือเฮานี่เด้ มีความรู้สึกโกรธเกลียดคือเฮานี่ดิ เป็นความรู้สึกของเขานั่นน่ะนั่นแหละจิตนั่นแหละใจนั่นแหละวิญญาณก็เลยเป็นความรู้สึกเวลาเฮาโมโหนี่เจ็บปวดทางกายบ่เท่าไหร่เห็นบ่แต่ว่าเจ็บปวดทางใจนี่ยาวนานเห็นบ่ก็แบบนั้นแหละพวกเทวะทั้งหลายนั่นน่ะ เราเพิ่นให้พวกเฮาเนี่ยฝึกอยู่กับตัวเอง มันสิหายสงสัยดอก เออเวลาเฮาไปป่าไปดงไปฝึกตนเอง ถ้าออกจากตัวเองเมื่อไหร่ก็เกิดทุกข์เมื่อนั้นโลดแล้วมันสิกังวลเสียร้อนมันสิกลัวนั่นกลัวนี่เพราะความเคยชินความเคยชินของแต่ละคนของเฮาเกิดมากับพ่อน้องสั่นโลดเออพ่อแม่เฮาก็เลี้ยงมากอะย่านแต่ลูกเจ็บลูกปวดลูกป่วยก็เลยไปหาที่พึ่งอย่างอื่นเฮาก็เลยซึมซาบมานำเลย แต่ว่าถ้าเฮาแหวกม่าน แหวกม่านหมอกแหวกม่านแห่งความหลงนี่ออกได้ โดยอาศัยธรรมะพุทธเจ้าโดยอาศัยคำสอนพุทธเจ้า รู้จริงเห็นจริงได้เบิดทุกคนแล้วก็พ้นจากความเกิดความตายได้เบิดทุกคนเด้บ่ได้เกี่ยวกับศาสนาเลยบาดนี้ นั่นแหละ จะให้พวกเฮาฝึกหัดดัดตนเองแน่ เออไปหันมานี่จะว่าโอ้ยผีอยู่หันว่าซั่น เฮาคือไปมาซุหม่องแล้วผีอยู่ไสกูไปพิสูจน์บ่มีจักหม่อง มีแต่ความคิดเจ้าของ นั่นแหละ ทุกอย่างเกิดจากจิตคือความคิดถ้าหยุดก็ต้องหยุดที่ความคิดหยุดที่จิตคือกันนั่นแหละพ้นจากจิตแล้วก็เป็นอันว่าบ่มีหยังอีกจากว่าล่ะพ้นจากความคิด เออผู้ใดหยุดคิดบ่ได้ ผู้นั้นก็ไปเกิดผู้ใดหยุดได้ผู้นั้นก็บ่ต้องเกิดพ้นจากธรรมทั้งปวงสิ่งทั้งปวงเลย นะพิสูจน์ด้วยตนเอง อย่าคิดมากอย่าไปคิดหาเหตุผลมัน ถ้าคิดหาเหตุนี่ผลบักหลายเลยจักว่า แล้วอันนั้นล่ะแล้วอันนี้ล่ะแล้วอันนั้นล่ะแล้วอันนี้ล่ะอยู่จังซั่นล่ะเลยเวียนว่ายตายเกิดอยู่หั่นแหละ บ่ต้องมีหยังเลย ต้องหยุดเหตุได้คือความคิดเฮาหาวิธีหยุดเหตุอานาปานสตินะลมหายใจนะจับจุดอารมณ์ล่ะจากรู้จำจิตหนึ่งให้เพ่งอยู่ในอารมณ์อันเป็นหนึ่งที่เฮาสอนกันอยู่เดี๋ยวนี้แหละ เออเฮ็ดอยู่แค่นั้นแหละ มันสิล้ำลึกไปเรื่อยหรอกจะไปถามเอาแต่ผลมันหลาย เนี่ยคนส่วนมาก ถามเอาผลโลดมาปั๊บถามเอาผลเอาความรู้มาแบกความรู้มาโลด เออความรู้เท่าหลายแล้วนั่นมันบ่ทันได้แม่นความละเด้นั่นน่ะเออความรู้แล้วนั่นหาเหตุหาผลอยู่ยังเกิดยังตายอยู่ได้นั่นความรู้ทั้งหลายนั่นน่ะ นั่นแหละคือกันกับ พวกเฮาเวลาให้พรบ่ได้ให้ที่เหตุเด้ เออเวลาให้พร พ่อแม่ให้พรลูกเต้าเล่าหลานปู่ย่าตายายให้น่ะให้เจ้าอยู่ดีมีสุขมีความร่ำรวยเด้อเจริญเจริญเด้เอาผลมาเลยเนาะ เออขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนเด้อลูกเอ้ยคือบ่ว่า แม่นบ่ซั่น เออมีแต่ว่าให้ร่ำรวยโลดอิหยังก็ดีให้ร่ำรวยให้เจ้าเป็นเศรษฐีโลด เออมันจะเอาหยังมาเป็นถ้ามันบ่ขยันถ้ามันบ่ซื่อสัตย์ถ้ามันบ่ประหยัดถ้ามันบ่อดทนนะแม่นบ่ล่ะจะไปคบคนพาลจะเป็นพาลเสียเองนี่แหมเฮาให้เหตุแล้วเฮาบ่ได้ให้ผลมันเด้ เออผลมันผู้นั้นต้องเฮ็ดเองเข้าใจว่าล่ะขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนอย่าคบคนพาลแล้วจะเป็นพาลเสียเอง เนี่ยมันตัวนี้ต่างหากเฮาให้ที่เหตุ เอออันนี้เออให้เราร่ำรวยเด้อให้ผลมันส่วนมากเออแล้วก็ให้อายุยืนเด้อว่ะเนาะมีแต่สิให้เขายืนอย่างเดียว เออ รักษาตนเด้อข่มใจเด้อคือบ่ว่าเนาะ เออมีเรื่องเล็กๆน้อยๆพอยอมเขาก็ยอมไปบ่แม่นเรื่องคอขาดบาดตายหรือแม้กระทั่งคำสอนพระเจ้าเพิ่นบอกพึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะพึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตพึงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมเด้พุ่นดีมันธรรมดาเด้ เออเพื่อรักษาความจริงคำว่ารักษาธรรม นั่นแหละความจริงจึงเป็นสิ่งบ่ตายความจริงที่เฮามีอยู่นั่นแหละ สิปกปักรักษาเฮาเองเหนือสิ่งทั้งปวงเลยอันนี้ เหนือเบิดเด้สัจจะนี่แหละ คำว่าสัจจะนี่นะเฮาอ้างขึ้นมาได้เอาหยังก็ได้มาเป็นสัจจะ นี่แหละตัวสิปกปักปกปักรักษาตัวเองคือตนเองนี่แหละเอาสัจจะของตนเองเด้นกขุมสิไปมีสัจจะอีหยังที่ลำเลิศบ่ได้มีคาถาอีหยังเด้ ปีกทั้งสองของข้าพเจ้าก็มีอยู่มารดาบิดาก็มีอยู่แต่บินหนีไปแล้วเนี่ยขาก็มีอยู่แต่เดินไปไม่ได้นี่แหมไฟเจ้าเอ๋ยความตายข้าพเจ้าก็กลัวอยู่มึงเนี่ย เออขอท่านจงดับลงเถิดมันก็ดับลงโลดแหมนี่แหมสัจจะแหม นั่นแหละตั้งว่าเฮาก็มีสัจจะอยู่อย่างหนึ่งคือกันนั่นแหละว่าบ่เคยคิดเลยในการทำลายเบียดเบียนผู้ใด ให้เสียชีวิตและทรัพย์สินบ่มีเลย เออและมีสัจจะอยู่อย่างหนึ่งจากให้คนเบิดโลกสัตว์เบิดโลกเขานิพพานเบิด นี่คือสัจจะนี่คือความจริงที่เฮามีเข้าใจว่า อันนี้แหละรักษาเฮาจะก็ดีเออเฮาก็บ่ได้ว่าให้มันรักษาหรอกมันก็รักษาเอาเองก็เพราะว่าเฮาเองนั่นแหละ เออนั่นแหละจึงบอกว่ามันบ่ได้บาดบั่นกันข้ามมันบ่ได้สยดสยองกับไผเด้ไผสิเว้าหยังใดมากก็ดีนี่สัจจะจากว่าล่ะพอ